สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา อยู่กับดิฉันชุติมาอุดมพงศ์สุขค่ะ บ่ายวันนี้นะคะเรามาเริ่มต้นกันที่ พิธีประทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตน์และพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือณวิทยาลัยอาชีวศึกษาสันติราษฎร์ในพระอุปถัมภ์ พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคล เสด็จยังวิทยาลัยอาชีวศึกษาสันติราษฎร์ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี ทรงเป็นประธานในพิธีประทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตน์ รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตน์เป็นรางวัลเพื่อพระราชทานแก่นักเรียนที่มีความประพฤติดี ตั้งใจเล่าเรียน มีอุปนิสัยใจคอดี เสียสละเพื่อส่วนรวมเป็นแบบอย่างที่ดีของเยาวชนในสังคม จากนั้นประทานเข็มที่ระลึกแก่ครูเกษียณอายุ และคณะครูที่ปฏิบัติหน้าที่ครบตามเกณฑ์ และปฏิบัติหน้าที่ครบ 10 ปี ประทานทุนสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตน์และรางวัลเยาวชนดีเด่นแก่นักศึกษาผู้บำเพ็ญประโยชน์แก่สังคม จากนั้นพลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคลได้ร่วมในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างมูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ 6 และสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา กับวิทยาลัยอาชีวศึกษาสันติราษฎร์ในพระอุปถัมภ์เพื่อร่วมสนับสนุน สืบสาน รักษา ต่อยอด และเผยแพร่แนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พร้อมทั้งแนวพระราชดำริเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาแก่ผู้เรียนที่มีผลการเรียนดี ประพฤติดี เสียสละเพื่อส่วนรวม รวมทั้งครู อาจารย์และบุคลากร